ผักหนอกพี่น้อง พี่น้อง สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
มาพ้อผักหนอก สาวเฉิมสิเก็บผักหนอกไปไว้กินกัน อยู่เหง้าอกอยู่คาน่ะพุ้นน่ะ โอ้ มางามแต่เถอะเพิ่นเก็บผักหนอก
เก็บ
เพิ่นเก็บจังใด มึงดู ผักหนอกเนาะค่ะ หรือว่าผักใบบัวบกบ่เพิ่นเอิ้น สาวเฉิมก็บ่รู้ แต่ว่าบ้านสาวเฉิมเอิ้นผักหนอก โอ้ย เพิ่นเก็บจังใดผักอันนี้ เพิ่นปาดเอาเป็นเครือบ่ เก็บไปไว้กินกับป่นกับลาบกันนะ นี่ เครือสิลาบเพิ่นเก็บเอานะ เพิ่นก็มีต้นแม่เพิ่นอยู่ แล้วเฮาก็เก็บลาวเอาจังซี่ ไปกินกับลาบเนี่ยพี่น้อง ลาบงัว เอ้ย ลาบปลา ลาบซี้น ลาบหยังก็ได้ค่ะ เบิ่ง เก็บกองไว้นี่แหละ แล้วก็ไปล้างออกจาก มาเบิ่งพี่
งามอยู่เนาะ
ดูดิ จังซี่นะ นี่เห็นบ่ เพิ่นต้องลกออกเป็นเครือจังซี่เนี่ย เนี่ย จังซี่อะ คล้ายๆ ตระกูลผักแว่นค่ะ เพิ่นก็ไปเป็นเครืออยู่
เว้าหยะ
แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ปลูกขายอยู่เด้ผักหนอก มีเครือป่ะล่ะ เขาก็ไปปาดจวดจังซั่น นี่คุณรู้ป่ะนะ ยอดนะเธอ มันสิปาดจังได๋ล่ะ มันก็ปาดจังซี่ตัวเนาะ โอ้ งามอยู่ในฮ่ม
ดู อันนั้นงามนะ
รู้แล้วว่าปาดจังได๋
นี่ บ่ได้ปาดยาก ลืมเลย
อันพุยๆ อะเนาะ เออ เด้ มันก็ฟูอยู่นี่ล่ะ
นั่นแหละ
นี่ผักหนอกเพิ่นเอาแบบนี้ โอ้ บ่ได้ใส่มีดดอกซั่นนะ
โอ้ ง่ายหลายติ <laughs> มันฟูเด่นดินนี่ก็
ดินอยู่ในฮากไม้
เพิ่นเผาเพื่ออันต่อ
มันอ่อนเนี่ยจังซี่นั่นเนี่ยดอก หญ้าตัวนี้ โอ้ เพีย เธออย่าเหยียบเด้อตรงขาเธอน่ะ
มีบ่
เนี่ย เพิ่นมาแอบซ่อนอยู่ในอันนี้ก่อนเนี่ยนะ เด้ ผักหนอกก็เป็นรสชาติแบบว่า เนี่ยก็หวานๆ ขมๆ หามอยู่ลุ่มๆ นี่แต่เถอะ มันอยู่เหง้าจังซี่เนาะ เนี่ย
แล้วก็ลงไง
เด้ พูดนะ ดูค่ะ เดี๋ยวเขาค่อยมาลีเอา ซุ้มยอดซุ้มอ่อนเนี่ย เพีย พูดนะ เห็นปะ เอาอีกกันนะ นี่เพิ่นก็ปาดของสิโตแบบแม่นบ่ เด้ เนาะ ส่วนเด้ เพิ่นก็กินส่วนนี้ล่ะ เฮ้ยงามกระดอกกระเดือพี่น้องขนาดยังไม่ได้ล้างได้สั้นขี้ดินออกอะดินลุยพุดพุดยุบนะดูได้ละเอาใส่กระต้าไปเนาะพาพี่น้องไปหาเก็บผักข้างทางก่อนผักขี้เหล็กสาวเสริมยังบ่อันทันพอเนาะ
แม่นครับ
ไปหาเบิ้งผักขี้เหล็กอีกกันนะพี่น้องหายากยากผักขี้เหล็กยามนี่นะ
ไป
ไปพี่น้องภารกิจตามหาผักข้างทางอีกแล้วค่ะ อืดอืดเดี๋ยวยามนี่เนี่ยมีแต่ต้นต้นน่ะบ่อืดแต่ว่าต้นนี้มียอดอะอืดอยู่ค่ะ หาผักขี้เหล็กก่อน ยังบ่พอป่านนี้อยู่ค่ะ ทางพี่น้องเก็บเอาเมื่อรีโอ้ยนี่ ยังไม่ได้รูดแต่แบบนั้นละบ่
เกิดได้รุมเนาะเธอมาเกิดเนาะ เด้เต็มเลยรุม
ต่อไปไหนกับใครเนี่ย ต่อเดี๋ยว
ไป
ไม่ละบ่
ไม่ละคือเหมือนครับ พอแล้วครับพี่น้องพอแล้วครับ
ต้นน้ำแล้วบัดนี้ ไผแน่ เก็บกับพอได้เก่งอยู่เด้คันได้ก็มี
โอ้งามเนาะ ใบไงสินะงามดีนะ
เราเสริมเก็บเอาเก่งๆสินะพ่ออย่างที่มันหักง่าย ขนาดนั้นเหนียวๆมันหักง่าย งามเนาะแต่มึงยอดอยู่ค่ะ เอามีดมาตัดน้ำกัน
นี่ตัดเลยเธอปาดจวดออกจวดออกพุ่นอ่ะโอ้ยังหลายอีกเธอเธอเตรียมเลย
มีด งามนี่ อ่อน กองลงมาเป็นแต่ว่าผักขี้เหล็กก็ตามด้วยมัดตามมาด้วยอย่างก็
มดแดง
มดแดง
เจ้าก็สอบมาใกล้
อุ้ยอุ้ยมันเป็นร่องขึ้น กองมา อุ้ย
มดแดง
ใกล้ให้ จะตรงกับน้ำนู่นตรงนี้
คุณนะงาม
น้ำนี่ โอ้ยอยากตัดอยากกัน เหนียวเหนียวเด้อ น้ำนี่เนาะ
งามใบใหญ่
ตัด ต้องตัดก็ได้นี่
พี่ทั้งนี้ทั้งหลาย
เอานี่ กล้องผมนี่ขอเครือใหม่อีกแล้ว โอ้ เพิ่นใส่น้ำหยังบ่นี่
นี่ดิ
มันของหวาน
นี่ดิ
บ้า
เลิกไป
โอ้ สภาพเพิ่นเฮ็ดนาได้เนาะ เบิ่ง เอาข้างในเพิ่นก่อนเด้อ
นี่
ก็ได้เนี่ย หักของสิเบิดเนาะ
เฮ้ย กองของเราเถอะ เต็มอีกอยู่
เอาเกณฑ์ไม่ค่อยหักง่าย เติมใส่อันนี้ นี่อย่างก่อน
ไก่ให้
น้ำมัน ฟังกระสือเนี่ย
กองมาอีกเดี๋ยวมัน
ไก่ให้คนนี้นะ คนก็มาเลย หักออกน้ำ
แดงมาต้น
มดแดงหลายที่ไหน มดแดงอยู่ผักขี้เหล็กก็เป็นไข่ดีได้เนาะ
ยอดงามดีเนาะ
ยอดงามดี นี่คืออยู่เครือใหม่ เสียดาย เห็นไหม
ไป อยู่นอกพุ่นว่ะ โอ้ งามเว้ย
คันอันมันลอยไปในป่าน่ะ เพิ่นก็เกิดเป็นอันนั้นก็ยอดงามอยู่
พี่น้องเบิ่งต้นนี้ครับ แดงงามอีหลีเนาะ
ขี้เหล็กแดง มีแต่ขี้เหล็กขาวหลายแกงกระใส ขี้เหล็กแดงเป็นคนนั้นนี่
คุณน่ะ พี่น้องเบิ่งนี่
ได้ปะ เพิ่นกะ ผู้ลางคนเพิ่นก็กินแต่ใบอ่อนๆ สุดๆ เลย แต่เฮาน่ะกินใบนางนำเด้
ไปครับ
น้ำไหล พุ่นนะ ทั้งลมพุ่นนะ
ไป
พุ่นนะ พี่น้องดู ต้นนั้นงามงาม เดี๋ยวให้แนวดำไปเอาเด้อค่ะ สุดๆ จะไปถ่ายอยู่เถิงพุ่นดอก พุ่นนะ พี่น้องเบิ่งดูบัดนี้ งามกระดอกกระเดื่องดูค่ะ โอ้ เนาะ ต่อจุดทดอยู่บัดนี้ เอา พุ่นนะ เก็บกันได้อค่ะ พุ่นนะ ดู พี่น้องเบิ่งพุ่นนะ พุ่นนะ เธออยู่ยอดพุ่นแห่งหลาย เด็ดเอาหม่องแก่ๆ อัน โอ้ย หม่องก้านแข็งๆ แล้วมันค่อยกรอบดี เออ หักให้เพิ่นออกนำ โอ้ย หลายคือมืดแท้ พุ่นนะ เอาขึ้นมาสิหักซอย เอามาใส่กระสอบเลยเธอนี่ กระสอบเอา งั้นเอากลับมาลีบ้านเฮา โอ้ ก็เอาใส่ถังนี่ก็ได้ เราจะไปเก็บกันมาค่ะ เรากล้องลงมาให้ละ
งาม
งามกระดอก
ใบนางก็งามดีจังมึง
มันก็บ่ได้กินได้หมดดอกค่ะ แต่ว่าเพื่อความบ่เจ็บมือ เขาก็เด็ดเอาได้แค่ก้านมันก็เมื่อถิ่มมัน
เด็ดยอดไปเลย พุ่นแม่นเบิด
กินก็ได้กินแค่นี้แหละนี่เด้ แต่ว่ายามเก็บน่ะ เก็บหมดพวง ที่เล็กเดิม
แดงแต่ยอดงามงามเนาะ
แต่ว่ามันอวบ อยู่ใกล้น้ำเด้ มันก็เลยป่ง อยู่โคกมันบ่ป่ง พุ่นน่ะ
เนี่ย
นี่ค่ะ หมดแล้วเนาะ
งาม
หมดเลย มีได้แถวนี้
นี่
มีโตอยู่ แต่ว่ายังบ่เห็นหาง
หางบักใหญ่อยู่ลุ่ม
มา
เห็นกองลงไปละ
เขาลองสีกเบิ่งบ่
บ่ได้สีก เพิ่นหยุมซั่น
ต้องขอบคุณเอฟซี เพิ่นว่าให้มาหาทางนี้ นี่เห็นปะดอกงามงาม นี่ป้ามันก็งาม เก็บไปหลายๆ สิบ่ได้ว่าต้มได้หลายเด้อนี่พี่น้อง เพราะว่าเบิ่งสาวเสริมเก็บอยู่ <laughs> เอาไปหมด ไปพี่น้อง เลาะไปตามทางค่ะ พ้อหม่องงามไคอยู่เนาะ เอฟซีบอกว่าเข้าไปข้างในนี่เด้อซั่น เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ เกือบมันยาวถิ่มละล่ะ คือว่า กองลงมาแน่ๆ เพราะว่าผู้ไปเอาทีหลังมันก็โป่งอีกค่ะ ถ้าเราบ่หานบ่ตัดหลายมันก็บ่โป่ง เข้าไปหางบ้านพี่น้องกัน เข้าไปในป่าอีกเด้เนี่ยค่ะ
แม่นบ่พอ
ไปเทื่อมี
เอาเลย ไปครับ
ไปพี่น้องกลับบ้านค่ำแล้วบัดเนี่ยค่ะ ขี้เหล็กก็ได้กระสอบหนึ่งอยู่ค่ะ งามงาม กับผักหนอกเนาะพี่น้อง เก็บผักหนอกไปเก็บขี้เหล็กมื้อนี่ โอ้ บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนาของสาวเฉิมค่ะ เป็นตาอยู่เด้อพี่น้อง
บ้านเดียวกันเด้อ บางนี้แล้ง
เออ บางนึงแล้ง บางนึงฝน อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าโคกเนาะค่ะ แต่ว่าทางบ้านสาวเฉิมมันมีน้ำของ เพิ่นเอิ้นว่าถาม โคกถามค่ะ แล้วก็อีกอันหม่องลุ่มลงไปหม่องน้ำมันไหล เพิ่นก็เอิ้นสวย สวยก็เป็นแหล่งแม่น้ำเนาะค่ะ ไปกลับบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เอาล่ะเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสียฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังอกกำลังใจพุ่นน่ะ กระสอบหนึ่ง ผักขี้เหล็ก ผักหน่อค่ะ ในหูดังพากันขี่รถเล่น แล้วก็เป็นความสุขในการทำงานเนาะพี่น้อง เอิ้นว่าทำงานนี่แหละค่ะ หาเงินหารายได้ แต่ว่าก็บ่ได้มากมายดอก พอได้เลี้ยงชีพ เลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อ เลี้ยงแม่ เลี้ยงเจ้าของเนาะค่ะ อุ๊ย แมงไม้เข้าตาแล้วบัดนี้ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอมาพี่น้องเด้อค่ะ